เด็กก็เป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดสำหรับเมืองครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเด็กก็จะเป็นคนที่มาดูแลเมืองเมืองนี้เป็นเจ้าของเมืองเมืองนี้ แล้วก็รับช่วงต่อของเมืองเมืองนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นเจตนารมณ์สำคัญที่สุดของกทมที่มีกับเด็กคือ เราต้องพยายามสร้างโอกาสที่มีคุณภาพให้กับเด็กทุกๆ คน ได้อย่างเท่าเทียมกันนะครับถามว่าโอกาสนี่หมายถึงอะไรหมายถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ เป็นการศึกษาที่เด็กทุกคนจะต้องเข้าถึงได้ การรักษาพยาบาลที่เหมาะสม โอกาสการเข้าถึงพื้นที่สาธารณะที่มีคุณภาพ เด็กมีพื้นที่วิ่งเล่นออกกำลังกาย มีลานกีฬาที่มีคุณภาพ มีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็น การร่วมมือในการแก้ปัญหาต่างๆ มีพื้นที่ให้เด็กแสดงออกทั้งความเห็นทั้งด้านงานศิลปะ หรือว่างานครีเอทีฟต่างๆนะแล้วก็มีพื้นที่ที่ทำกิจกรรมต่างๆ อย่างมีคุณภาพเพราะว่านี่คือหน้าที่ของเมืองที่ต้องเตรียมโอกาสที่เหมาะสม เพื่อให้เด็กสามารถแสดงออกพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคตได้ครับ